จะมารีวิว สินค้าตัวนี้ซื้อมาจากเซเว่น ขนมเคลือบเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลต ซุปเปอร์สตาร์ บอกเลยตรงนี้ว่าไม่ได้ค่าโฆษณานะ คือจะมากินลองดู แท่งละ 6 บาท 2 แท่งแถม 1 ฟรีฟรี 1 คือซื้อ 3 ซื้อ 12 บาทได้ 3 แท่งนั่นเอง เปิดแล้วยังไม่ได้ชิม นี่จะเป็นแท่งอย่างนี้ 2 แท่งคู่กันอย่างนี้ โอ้ เคลือบช็อกโกแลตหนามาก อร่อยต้องเลียมือ จะบอกว่า ไม่หวานมากกำลังดีพอดีเลยแหละสำหรับคนที่ไม่ชอบหวาน สำหรับคนที่ชอบหวานมันก็โอเค ถึงคุณจะไม่ชอบหวานมันก็ยังโอเคอยู่ เคลือบช็อกโกแลตหนามาก อร่อยกรอบ แช่ช่องฟรีซไว้ ทั้งวัน แล้วมากินตอนแช่ช่องฟรีซไว้นี่โอ้ยกรอบอร่อย อร่อยนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงิน โอ้โหได้สองแท่งคุ้มอ่ะ บางยี่ห้อนี่นะ แท่งเล็กๆเท่านี้นะ สั้นๆด้วย สั้นด้วย สั้นเลยนะ เอ้ย แค่นี้ แพง อร่อย ต้องซื้ออีก ยกนิ้วให้เลย อร่อยต้องเลีย แมวก็ยังสนใจ